มีใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจห้องเช่าใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในจำนวนเงินลงทุนไม่เกิน สาม ล้านบาทบ้างไหมคะ ถ้ามีหยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ วันนี้อูอยู่ที่โคลัมโบค่ะ ออกจากมขมาผ่านปั๊มน้ำมันปตทตรงวงเวียนมขมานะคะ ออกรั้วมขมานิดเดียวเองค่ะ ก็จะเจออาคารพาณิชย์นะคะ อยู่ขวามือค่ะ ซึ่งอาคารพาณิชย์ตรงนี้นะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ขนาด สาม ชั้น มีดาดฟ้าในตัวนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ที่ทำเลดีมากๆเลย อยู่ใกล้มขแค่นิดเดียวเอง เรียกได้ว่ามองไปนี่ยังเห็นรั้วมขอยู่เลยนะคะ อาคารพาณิชย์แห่งนี้ถูกดัดแปลงออกมาเป็นห้องเช่าค่ะ มีห้องนอน มีห้องพักจำนวน ห้า ห้องด้วยกัน โดยแบ่งออกเป็นชั้นล่างนะคะ ชั้นที่หนึ่งค่ะ ตัวอาคารเนี่ยหน้าตึกจะกว้างประมาณ สี่ เมตรนะคะ ข้างล่างเนี่ยทำให้โล่งค่ะ เผื่อว่าใครสักคนนึงอยากจะทำซักรีดนะคะ ร้านอาหารตามสั่ง หรือว่าร้านมินิมาร์ทก็สามารถใช้พื้นที่ด้านล่างเนี่ยเป็นร้านค้าแบบนั้นได้นะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยด้านหลังจะมีครัวที่กว้างมากนะคะ เรียกได้ว่าวางโต๊ะอาหารทำครัว จะเปิดร้านอาหารเนี่ยตรงนี้ก็เป็นครัวได้เลยค่ะ เพราะมันใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็ยังมีในส่วนของห้องพักนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนนะคะ ที่สามารถนอนได้ในกรณีที่ถ้ามีใครมาประกอบธุรกิจตรงนี้ก็ใช้พื้นที่ด้านล่างเนี่ยเป็นห้องนอนได้เลยนะคะ โซนชั้นสองขึ้นไปถูกกั้นโซนแยกส่วนนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ รักษาความปลอดภัยถึงจะขึ้นไปได้ ไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเปิดร้านอาหารตามสั่งข้างล่าง ใครเดินมาเข้าห้องน้ำข้างหลังเปิดขึ้นไปข้างบนเลย อันเนี้ยคือไม่ได้นะคะ จะต้องมีคีย์การ์ดถึงจะขึ้นไปข้างบนได้ค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ชั้นสองจะถูกแบ่งห้องนอนออกเป็นสองห้อง เป็นด้านหน้าและด้านหลัง มีเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ เฟอร์นิเจอร์ครบ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น มีมุมให้ใส่เสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆนะคะ คือออกแบบดีไซน์มาเข้าใจวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะ ของเด็กนักศึกษานะคะ ว่าอาจจะต้องการมุมเขียนหนังสือบ้างนะคะ ห้องนอนก็มีด้านด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นชั้นนี้มีอยู่ห้องนอนอยู่สองห้องใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นสามก็เหมือนกันค่ะ เฟอร์นิเจอร์ก็จะถูกตกแต่งออกแบบมาให้แต่ละห้องมีความพร้อมในการเข้าอยู่อาศัย อารมณ์เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์ดีๆนี่แหละค่ะ แล้วเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นคือใหม่หมดนะคะ เลือกมาอย่างใส่ใจค่ะ ทุกอย่างคือทำใหม่หมดเลยทั้งตึกค่ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็จะมีการติดอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ไว้ทุกชั้นค่ะ เพื่อให้ความเร็วความแรงของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานนะคะพอเข้าใจแล้วค่ะว่าวิถีชีวิตนักศึกษานะคะ บางทีเด็กยุคนี้เขาจะชอบเน็ตไวๆ เน็ตช้าเนี่ยไม่ได้เลยจะหงุดหงิดนะคะ อย่าว่าแต่เด็กยุคนี้เลยค่ะ เด็กยุคเรา <laughs> ยุคเรานี่ก็เป็นนะคะ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ นี่ก็เป็นเหมือนกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ บริเวณดาดฟ้าเนี่ยด้านบน ถ้าใครที่แบบอยากจะมาตักผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ตักผ้าห่มได้เลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้เป็นมุมแบบเหมือนกับมาปาร์ตี้หรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะทำเนาะ อาคารตรงนี้นะคะ เพิ่งทำใหม่ทำเสร็จได้ไม่นานนี้เลยค่ะ แล้วก็พอทำปุ๊บเนี่ยทางเจ้าของเขาก็ประกาศขายนะคะ เป็นการรีโนเวทเพื่อขายค่ะ ราคามันดีงามมากค่ะ จนอู้มาดูแล้วอู้ยังรู้สึกเลยว่าอู้อยากจะได้เอง แต่ติดตรงที่ไม่มีตังค์ซื้อนี่แหละค่ะ <laughs> เนื่องจากว่านะคะ ราคามันดีงามมากค่ะ เจ้าของเขาตั้งราคามาที่ สองจุดเก้าเก้า ล้านนะคะ โอนคนละครึ่งค่ะ อู้มองว่าตึกตรงเนี้ยกับทำเลเนี้ยมันราคาเนี้ยถือว่าดีมาก แล้วมันเหมาะกับใคร มันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีห้องเช่าเล็กๆ ในการเริ่มต้นทำ ไม่ได้แบบในการเริ่มต้นทำ เหมือนหาประสบการณ์ในการทำธุรกิจแนวนี้ก่อน มีอยู่ สี่ห้า ห้องเนี่ย บริหารจัดการได้ไม่ยากมากนะคะ แล้วก็ค่าเช่าเนี่ย ด้วยความที่เป็นห้องแอร์ ทำเลนี้แบบนี้ อูว่าอย่างต่ำๆเนี่ย สามพันห้าร้อย ต่อห้องได้ แล้ว สี่ ห้องมันไม่ได้ยากเกินความสามารถที่เราจะหาคนมาเช่าได้ถูกไหมคะ มันก็น่าจะได้รายได้อยู่ที่ประมาณเกือบๆ หมื่นห้าพัน ต่อเดือน ไม่รวมน้ำไฟ น้ำไฟเนี่ยปกติก็คือจะเก็บแยกต่างหากอยู่แล้ว ก็ หมื่นห้าพัน ต่อเดือนกับการที่ลงทุนประมาณ สาม ล้าน แต่อู้มองว่าตรงเนี้ยคือมันขายต่อแล้วมันจะได้ราคา เพราะว่าราคาที่ประมาณต่ำกว่า สาม ล้าน แล้วใกล้มอขนาดเนี้ย คือพูดจริงๆว่าบางทีแบบคอนโดมิเนียมอะค่ะ ขนาด สอง ห้องนอนอะก็ราคาปาไปแบบเกือบๆเท่านี้แล้วนะ เราไม่ได้ที่ดินด้วย แต่อันนี้ได้ที่ดิน แล้วก็ได้ห้องเช่าอีก สี่ ห้องไปบริหารจัดการ อู้ว่ามันคุ้มมากแหละ มันคุ้มมากๆเลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เหมาะกับใครอีก เหมาะกับคนที่มีลูกมาเรียนมข.แล้วอยากจะมีธุรกิจ บางคนอาจจะอุ๊ยลูกเรียนมข.เป็นห่วงไม่พ่อหรือแม่มาอยู่ตรงนี้เปิดร้านขายของชำหรือร้านซักรีด แล้วก็ด้านบนลูกอยู่ คัดเลือกคนมาอยู่เป็นเพื่อนลูกได้ หรือบางคนไม่ได้มาอยู่กับลูกหรอกค่ะ แต่ว่าฝึกให้ลูกเป็นเถ้าแก่น้อย ปล่อยห้องเช่า เก็บเงินส่งตัวเองเรียน มีที่ให้ลูกอยู่ ลูกเรียนจบ สี่ ปีขายต่อได้ราคาได้กำไร เพราะว่า สี่ ปีที่ลูกเรียนจบไปเนี่ย ค่าห้องค่าหอเนี่ยมันขึ้นไปไม่ใช่ สาม ล้านแล้วค่ะ อูเลยมองว่าที่เนี่ยมีศักยภาพเหมาะกับการทกลงทุน ใครที่สนใจเนี่ยสามารถทักมาขอข้อมูลเพิ่มเติมกับอูได้นะคะ ที่นี่ทำสวยทำดีทำเลดีมาก นั่นแหละค่ะ รู้ว่ามอขออยู่แค่นั้นเองเนาะ ถ้าใครที่สนใจอยากชมยังไงก็โทรหาอูได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อที่อยู่โปรไฟล์หน้าเพจ พอดีทางตอตอเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นเบอร์โทรนะคะ พอขึ้นทีไรเขาบล็อกของอูทุกทีเลยนะคะ ก็คลิกจิ้มที่โปรไฟล์หน้าเพจแล้วก็ทักมาหาอูได้เลยค่ะ